สวดบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรจบที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด บทขัดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุชิตวาตถาคโตปฐมังยังอเทเสสีธัมมจักกังอนุตตรังธัมมเทวปวันเตนโตโลเกอปฏิวัติยังยัตถาคาตาอุปวันตาปฏิปติจมัชฌิมาจตุสวริยสัจเจสุวิสตังญาณทัสสนังเทติตังธัมมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิตนังธาเมนะวิสุตังสุตังธัมมจักกัปปวัตตนังพยากรณปาเทนะสังคีตันตัมปนามาเส เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหรติสิปตเนมิกทเยตตะโกภควาปัญจวัคคีเยภิกขุวมันเตสิภเวเมภิกขเวอันตาปปชิเตนะนะเสวิตาภายโยจายังกาเมสุกามสุขานิคานุโยโคยิโนธัมโมโปถุชนิโกนริโยนัตสันหิโตโยจายังอัตตกรมทานุโยโคตุโกนริโยนัตสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุปวันเตนุปคัมโมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณีอุปสมายาภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติกตมาสสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติยเมวะริโย อัจฉังคิโกมัคโคเสยดีดังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ยังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติทังโคปนภิกขเวทุกขังอริยสัจจังปชาติ ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอภิเยหิสัมปโยโคทุกโขหิปิเยหิปิโยโหทุกโขยัม ยัมปิชังนรปฏิตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคปนภิกขเว ทุกขะ ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสาตาตตตตาปินันทินีสายทีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภาวตัณหาอิทังโคปนภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายาเสสะวิราคานิโรโคจาโคปนินิสสโคมุตเตนะโยอิทังโคปนภิกขเว ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยทังคิโกมะโคอายติทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงตปาทิญาณัง อุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคมนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโล โกอุปาทิตังโกมนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุปาทิญาณัง อุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุปาทิอาโลโกอุปาทิตังอิทังทุกขังสมุทัยโยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุปาทิญาณังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุปาทิอาโลโกอุปาทิตังโกมนิทังทุกขสมุทัยโยสัจจังปหาตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุปาทิญาณังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุปาทิอาโลโกอุปาทิตังโกมนิทังทุกขสมุทัยโยสัจจัง ปหินันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุปาทิญาณังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุปาทิอาโลโกอุปาทิ อิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุปาทิญาณังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุปาทิอาโลโกอุปาทิ ตังโกมนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตปันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุปาทิญาณังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุปาทิอาโลโกอุปาทิตังโกมนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุปาทิญาณังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุปาทิอาโลโกอุปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุปาทิญาณังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุปาทิอาโลโกอุปาทิตังโกมนิทัง ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตปันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุปาทิญาณังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุปาทิอาโลโกอุปาทิตังโกมนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุปาทิญาณังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุปาทิอาโลโกอุปาทิยาวกีวจเม ภิกขเวเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปฏิวัตังนวาสาการังยถาพุตังญาณสัสสนังนาสุวิสุทังโหสิเนวะ ตาวาหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสพรามเกสสมณพรามณิยาปชายา อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโกเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังนวาสาการังยถาพุตังญาณสัสสนังสุวิสัง อโหสิยถาหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมาเกสพรามเกสสมณพรามณิยาปชายาสเทวมนุสายอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจัปปนเมทัสนังอุทปาทิโอปวาเมวิมุตเตยมันติมาคาดินันติธานิปนภโวติอิทัมโวจัปภควาอัตตมนาปัญจวัคคียภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุวิมัสมิงสัพปนเวกานัสมิงปัญญามาเนรายสมโตโกทัญญาสาวิรชังวีตามลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธรรมันติปวัติเต จากภควตาธรรมจักเกขมาเทวาสัทธมนุสาเพสุงเอตัมภควตาปาราณสียังอิสิปตเนมิกตายเยนุตรังธรรมจักกังปวัติตังอปริวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมนาวาเกนะจิวาโลกัสสมิง ติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาดุสตา เทวาสัทธมนุสาเวสุงดุสตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา อัมมปาริสัชชาเทวาสัทธมนุสาเวสุงพระมปาริสัชชานังเทวานังสัทธังสุตวาพระมปโรหิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงพระมปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพรหมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงมหาพรหมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตตาภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงปริตตาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปมานาภา เทวาสัทธมนุสาเวสุงอัปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาภัสราเทวาสัทธมนุสาเวสุงอภัสรานัง เทวานังสัทธังสุตวาปริตตสุภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงปริตตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวา อัปมาณสุภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอัปมาณสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุภกินากา เทวาสัทธมนุสาเวสุงสุภกินากานังเทวานังสัทธังสุตวาเวหปลาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเวหปลานังเทวานังสัทธังสุตวาอวิหาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวาอัตปาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอัตปานังเทวานังสัทธังสุตวาทัสสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงสัสสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุสีเทวาสัทธมนุสาเวสุงสัสสีนัง เทวานังสัทธังสุตวาอคนิตกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมมควตาภาราณสียังสิปตเนมิตเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปริวัติยังสัมมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมิเห็นเต อิติหเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโทอภุคาชิอายัญจทัสสะสหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสังปะกัมปิสัมภเวติอัปมาโนจะโอลาโลโอบาโสโลเกปาตุระโหสิอัต กัมเมวะเทวานะเทวานุภาวังอัตโกภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกทัญโยอัญญาสิวัตโพโกทัญโย โกทัญโยติอิติทังอายสมโตโกทัญญสะอัญญาโกนัญโยตเววนามัง อโหสิ ติ